คนงบน้อยต้องดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับจัดอันดับ 8 น้ำหอมครับที่ราคาถูกแต่กลิ่นไม่ถูกนะครับในงบประมาณที่จำกัดไม่เกิน 2,000 บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับผม Jamesitth ครับก็คลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาจัดอันดับ 8 น้ำหอมด้วยกันนะครับที่ราคาถูกนะครับแต่กลิ่นเนี่ยไม่ถูกนะครับกลิ่นมีคุณภาพดีมากๆนะครับแล้วก็ในงบประมาณที่จำกัดนะครับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับก็ขอเริ่มที่อันดับ 8 เลยแล้วกันนะครับอันดับ 8 เนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมที่ อมตะแล้วก็เป็นน้ำหอมที่หลายๆคนเคยใช้แล้วก็หลายๆคนน่าจะเคยได้กลิ่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณครับหรือไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะครับนั่นก็คือ Davidoff Cool Water นั่นเองนะครับคือมันเป็นน้ำหอมที่ออกมานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นกลิ่นที่มีความอมตะอยู่แล้วก็ยังเป็นกลิ่นที่ในปี 2020 แล้วก็ผมคิดว่าในปีต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังจะเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ก็ยังใช้ได้อยู่ในทุกๆวันครับแต่ว่ากลิ่นอาจจะแบบไม่ได้มีความหรูหราหรือว่ากลิ่นมันอาจจะแบบดูธรรมดาธรรมดาไปแล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆในอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าฉีดไปยิมไปฟิตเนสตอนที่เราแบบว่าเราเล่นฟิตเนสเสร็จแล้วก็อาบน้ำอะไรเงี้ยกลิ่นมันก็จะอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็แค่นั้นก็พอนะครับหรือว่าฉีดไปทำงานข้างนอกที่อากาศร้อนๆกลางแจ้งถ้าคุณเหงื่อออกเยอะๆอะไรเงี้ยกลิ่นมันก็จะตีขึ้นมาโชยตลอดเวลาทำให้คุณก็รู้สึกดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วก็ performance มันอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากเพียงแต่ว่ามันก็หวังผลได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอาจจะแบบว่าฉีดไปยิมก็ 2-3 ชั่วโมงใช่ไหมหรือว่าถ้าฉีดกลางแจ้งหรือว่าพนักงานออฟฟิศก็สัก 5-6 ชั่วโมงแล้วก็ขวดเนี่ยมีความพกพาง่ายมากง่ายมากๆเพราะฉะนั้นก็สามารถพกพาไปฉีดได้ตลอดทั้งวันแล้วก็มันเป็นกลิ่นหนึ่งที่ก็ไม่ได้รบกวนใครแล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถได้รับคำชมได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Davidoff Cool Water นะครับ Number 8 Spot นะครับอันดับที่ 7 นะครับ Number 7 Spot นะครับก็คือ CKB อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมก็ยังชอบมันมากๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีขวดเต็มนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจที่อยากจะซื้อมันมากอะไรขนาดนั้นมันมีตัวอื่นๆที่ผมก็อยากจะซื้อเหมือนกันอยากจะได้มาลองเหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ถ้าวันไหนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่รู้จะฉีดกลิ่นไหนแล้วนะครับก็จะเลือกกลิ่นนี้มาฉีดครับแล้วก็จะรู้สึกดีจะรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมมากๆทุกครั้งเลยนะครับที่ผมได้หยิบตัวนี้มาฉีดนะครับมันเป็นกลิ่นอมตะเหมือนกันพอๆกับ Davidoff Cool Water เลยแต่ผมก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันจะมีความสปอร์ตออกไปอีกแนวหนึ่งนะครับสปอร์ตในแนวแป้งๆถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณหารกันซื้อน้ำหอม CKB เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับเพราะว่าไอความแป้งๆนี่แหละผมว่ามันก็เหมาะกับผู้หญิงเหมือนกันแล้วก็มีความสปอร์ตใส่กับไปออกกำลังกายได้เหมือนกันใส่เข้ายิมเข้าฟิตเนสได้เหมือนกันแล้วก็ใส่ทำงานใส่ไปพนักงานออฟฟิศอากาศร้อนๆก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันผมคิดว่ามันเป็นน้ำหอม2ตัวที่มีความ อเนกประสงค์ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่ากลิ่นเนี่ยหรือว่า คุณภาพกลิ่นหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่มันจะออกไปทางคนละแนวกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นออกไปทางแบบสดชื่นแล้วก็มีความสปอร์ตแต่ว่า Davidoff Cool Water เนี่ยจะมีความเขียวๆและมีความสดชื่นที่แตกต่างกัน แต่ว่า ด้วยความอเนกประสงค์แล้วก็ด้วยความที่ performance ก็ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นก็เลือกยากมากๆถ้าจะต้องเลือก2ตัวนี้ แต่ผมก็รู้สึกว่าให้มันอยู่อันดับที่ 7 แล้วก็อันดับที่ 8 ครับ ด้วยความที่ performance มันก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมันมากขนาดนั้นนะครับ number 7 spot นะครับ CK BE นะครับ อันดับที่ 6 นะครับ เป็นอีกกลิ่นที่ผมก็ชอบมากๆ แล้วก็ รู้สึกถ้าคิดอะไรไม่ออกก็จะฉีดตัวนี้นะครับ ก็คือ Montblanc Legend Spirit นะครับ number 6 spot นะครับ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ คุณภาพดีมากๆ ด้วยความที่แบรนด์Montblanc เนาะเขาก็จะมีกลิ่นที่มีความคุณภาพ แล้วก็อาจจะ inspire มาจากน้ำหอมชื่อดังหลายๆ ตัวเลยแหละเพียงแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลิ่นที่Montblanc เขาก็คิดออกมาได้ดี แล้วก็อาจจะ inspire มาจาก Paco Rabanne Invictus Aqua แต่ว่าตัวนั้นผมก็ยังไม่เคยลอง แต่ก็ได้ไปดูรีวิวมาเขาก็ให้อารมณ์ว่ากลิ่นเนี่ยมันประมาณนั้น แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าก็แล้วไงนะครับ Montblanc ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำน้ำหอมได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้ออกไปทางสดชื่นครับ มีเบอร์กามอตมี pink pepper ให้ความซ่าๆ ให้ความเปรี้ยวๆ เหมือนแบบ shower gel เหมือนคุณอาบน้ำใหม่ๆ ตลอดเวลาเลยครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ performance ดีกว่า CK BE ดีกว่า Davidoff Cool Water ขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความคุณภาพมีความหรูหรามากกว่าด้วยนะครับสำหรับตัว Montblanc Legend Spirit นะครับ มาอันดับที่ 5 นะครับ number 5 spot นะครับ ก็คือ Versace Dylan Blue ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่มีขวดเต็มเหมือนกัน แต่ว่าก็เคยใช้มาแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็มีหลอดแบ่งอยู่ครับ แล้วก็ยังใช้ไม่หมดเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับนักศึกษาหรือว่านักเรียนมัธยมปลายมากๆ ด้วยความที่กลิ่นเขามีความ useful นะครับ กลิ่นมีความ ขี้เล่น กลิ่นมีความสนุกสนาน กลิ่นมีความหวาน กลิ่นมีความ fruity fresh เหมือนกับ Dior Sauvage แล้วก็มีความ smoky มีความน่าค้นหา มีความเซ็กซี่เหมือน Bleu de Chanel ที่ blend เข้าหากัน จนกลายเป็น Versace Dylan Blue มาก ๆ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่โตไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเหมาะมากๆกับวัยอย่างผม อย่างเช่นวัยนักศึกษาอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ใช้งานได้หลายสถานการณ์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใส่ไปร้านเหล้าครับ ใส่ไปเที่ยวกลางคืน หรือว่าใส่ไปปาร์ตี้ ใส่ไปเรียน ใส่ไปอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งมันแบบว่าครบครันมากๆ แล้วก็มีความ versatility สูงมากๆ performance หวังผลได้เลยนะครับถ้าฉีดดีๆเนี่ยหรือว่าฉีดที่เสื้อผ้าเนี่ยสามารถติดทนได้ตลอดทั้งวันเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะฉีดสัก6-7สเปรย์อะไรประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ number 5 spot นะครับ Versace Dylan Blue ครับ มาถึงอันดับที่ 4 นะครับ number 4 spot นะครับ ก็คือ John Varvatos Artisan Pure นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอนแรกที่ผมซื้อมาก็เป็นขวดเต็มเลยนะครับ เป็นกล่องซีลเลย เพราะฉะนั้นก็ราคาก็เกือบ 2,000 เหมือนกันครับ แต่ว่าที่มันอยู่ใน list นี้แล้วก็อยู่ถึงอันดับที่ 4 เนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นสดชื่นที่มีความแมนมากๆนะครับ แมนแบบใส่เสื้อแบบเสื้อยืดหรือว่าเสื้อคอกลมแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นเสื้อที่แบบว่าโชว์กล้ามอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ เสื้อแขนสั้นที่แบบหนุ่มแมนๆสายลุยอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กางเกงยีนกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยคือแบบใส่ไปฟิตเนสแล้วก็แต่งตัวดีๆหน่อยถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็แบบลุคมันดูเข้ามากๆ ส่วนวันธรรมดาหรือว่าพนักงานออฟฟิศอากาศเย็นๆผมว่าตัวเนี้ยสู้ไม่ได้ครับ แต่ว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องทำงานข้างนอกหรือว่าทำงานกลางแจ้งหรือว่าไปออกอีเวนต์ไปทำงานที่ต้องใช้ต้องมีเหงื่อออกอ่ะหรือว่าแบบ กิจกรรมอะไรที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยอากาศกลางแจ้งเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเหมาะมากๆ แล้วก็ด้วยความที่เป็นส้มที่แบบมีเปลือกครับ แล้วก็ตามแป้งๆตามมาข้างหลังแล้วก็มีความหวานของเปลือกส้มอะไรเงี้ยแล้วก็มีความส้มๆอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นส้มที่แบบมีความแมนแล้วก็มีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเหมือนกันถ้าดมดีๆนะหรือว่าแบบ เนี่ยผมว่ามีความเซ็กซี่แล้วก็มีความหวานมีความขมๆที่ดีมากๆ ลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ performance อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากเพียงแต่ว่าด้วยความที่ผมก็ชอบขวดมันนะเนาะดูขวดสิครับดูขวดมันนะครับมันเป็นกลิ่น มันเป็นขวดที่ดีแล้วก็เป็นขวดที่แบบว่ามันน่าจับต้องมันน่าดูแบบอยากจะหยิบมาจับอะไรเงี้ยด้วยความที่กลิ่นด้วยด้วยความ performance ด้วยก็ถือว่าไม่ได้แย่มากไม่ได้ดีมากนะครับสำหรับตัว John Varvatos Artisan Pure นะครับมาถึง number 3 spot นะครับ เป็นตัวไหนไปไม่ได้แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พนักงานออฟฟิศก็ต้องมองหาตัวนี้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Montblanc Individuel นะครับเป็นกลิ่นหนึ่งที่มีความ synthetic สูงอยู่เหมือนกัน แต่ว่า พนักงานออฟฟิศเนาะเพราะว่าผมได้ไปดูคลิปรีวิวของกลิ่นนี้หลาย ๆ ท่านครับ ก็รู้สึกว่าแล้วผมเองเนี่ยก็ได้จินตนาการตาม แล้วก็นึกไปถึงว่าเออถ้าเราเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ แล้วถ้าเราอยู่ในอากาศเย็น ๆ แล้วเราฉีดกลิ่นนี้เนี่ย มันจะให้อารมณ์ประมาณนั้นไหม ผมก็รู้สึกว่ามันให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มีความ synthetic แล้วก็บวกกับอากาศเย็นๆ ถ้าคุณทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานในห้องแอร์อะไรเงี้ยเออผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ แล้วก็มันจะมีกลิ่นของ fruity อย่างเช่นราสเบอร์รี่อย่างเงี้ยตามเข้ามาด้วย แล้วก็มีความหวาน แต่หลักๆอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันจะมีความ synthetic แล้วก็มีความนวลๆมีความเซ็กซี่เบาๆ แล้วก็กลิ่นนี้ที่ผมไปดูรีวิวมาเนี่ยเขาจะได้รับคำชมสูงมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งของ Montblanc ที่ราคาถูกกว่า และราคาเนี่ยพอๆกับ Montblanc Legend Spirit เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเหมาะกับอากาศเย็นๆมากกว่า แล้วก็เหมาะกับพนักงานออฟฟิศคือ ตัวที่เหมาะกับพนักงานออฟฟิศอีกตัวหนึ่งก็คือ Prada L'Homme เนาะแต่ว่า Prada L'Homme เนี่ยก็จะออกไปทางแบบหรูเลยออกไปทางแบบสะอาดสดชื่นเลย แต่ว่าตัวนี้ก็ยังมีความสะอาดสดชื่นเหมือนกัน แต่ว่าก็จะออกไปคนละแนวกันจะมีความ synthetic มากกว่า แล้วก็จะดูเป็นที่น่าสนใจมากกว่า จะดูแบบว่าเอ้ยสปอตไลท์ส่องมาที่เรามากกว่า Prada L'Homme Prada L'Homme จะดูเป็นคนที่เงียบๆจะดูเป็นคนขรึม แต่ว่าก็ดูเป็นคนเก่งอะไรประมาณนี้ที่ 3 ครับ Montblanc Individuel นะครับมาถึงอันดับที่ 2 ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหอมที่ versatility มากกว่า Versace Dylan Blue ด้วยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมก็ชอบมากกว่า Versace Dylan Blue ด้วยนะครับ นั่นก็คือ Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับ ตัวนี้เนี่ย อย่างที่รู้กันว่าเป็นน้ำหอมโคลนของ Creed Aventus นะครับแต่ว่า โคลนแต่ทำได้ดีกว่า พูดแค่นี้ก็ถือว่าจบได้แล้วนะครับ แล้วก็มีความ versatility มากกว่า มีความอเนกประสงค์มากกว่า ด้วยความที่กลิ่นวานิลากลิ่นสับปะรดกลิ่นควันควัน smoky เนี่ยทำให้รู้สึกว่าถ้าเราฉีดน้อยเนี่ยก็ฉีดไปทำงานฉีดไปเรียนได้ ถ้าเราฉีดเยอะก็ฉีดไปงานทางพิธีการ ฉีดไปงานทางการ ฉีดไปเที่ยวร้านเหล้าฉีดไปปาร์ตี้สังสรรค์ก็ถือว่าแบบอยู่ที่การควบคุมสเปรย์ของคุณแล้วแหละว่า ถ้าคุณฉีดน้อยก็อาจจะเหมาะกับสถานการณ์นี้ ถ้าฉีดเยอะหน่อยก็อาจจะเหมาะกับสถานการณ์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ราคาถูกมากๆ เป็นน้ำหอมโคลนแล้วก็ performance เนี่ย ดีมากที่สุดใน 8 ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับติดทนนานทั้งวันแล้วก็ถึงแม้ว่าอาบน้ำไปแล้วเนี่ยก็ยังติดทนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับ number 2 spot นะครับ มาถึงอันดับที่ 1 ครับ number 1 spot นะครับ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Versace Pour Homme นะครับ คือตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ผมใช้ชีวิตใน day life มากกว่า ผมไม่ใช่คนที่เที่ยวกลางคืนเนาะแล้วก็ไม่ใช่หนุ่มปาร์ตี้หนุ่มเพลย์บอยอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะตอบโจทย์สำหรับผมมากๆ มันจะมีความสะอาด มีความสดชื่น มีความหรูหราในกลิ่นมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความ synthetic อยู่ แล้วก็มีความไม่ได้หรูหราเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความหรูหรามากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย ผมก็ต้องยอมรับว่าผมก็ได้ชอบกลิ่นนี้มากกว่า แต่ถ้าเราอยากจะได้ความ versatility เราอยากจะฉีดไปเดท เราอยากจะฉีดไปงานพิธีการไปเข้าสังคมก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยฉีดไปเรียนได้ง่ายมากๆ แล้วก็ฉีดกับอากาศร้อนๆถือว่าทำได้ดีมากๆ performance เนี่ยติดได้ทนได้ติดทนได้ทั้งวันเลยนะครับเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ถ้าเราฉีดเยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะติดทนกับเราไปทั้งวันเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ได้รับคำชมเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ number one spot Versace Pour Homme นะครับ คลิปวิดีโอจัดอันดับน้ำหอม 8 ตัวนะครับที่ราคาถูกแต่กลิ่นไม่ถูกงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาทของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับ อยากจะให้ทุกคนจัดอันดับมาแข่งกับผมแล้วกันว่า 8 น้ำหอมกลิ่นไหนบ้างที่คุณรู้สึกว่าราคาไม่เกิน 2,000 บาท แล้วก็เป็นกลิ่นที่ดีนะครับในงบประมาณที่ไม่เกิน 2,000 บาทนะต้องบอกไว้ก่อนครับผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนครับว่ามีกลิ่นไหนบ้าง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ